สวัสดีสำหรับวันที่สองนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านหัวเวียงเหนือนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการสอนครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปแรกก็คือการสอนนั้นจะมีอยู่สองวันนั่นเอง โอเค ตอนนี้เด็กก็เริ่มเจียวจ้าวกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปป่วนเด็กกันดีกว่า โอเค ไปดูเด็กกัน let's go ตอนนี้เราก็เจอเด็กๆเล่นกันแล้วนะครับ เล่นบอลอะไรกันไม่รู้ เอาละครูเดือดแล้วครูเดือดแล้ว ตอนนี้เราจะไปดูโฉมหน้าเด็กๆที่เขาเล่นบอลกันนะครับ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ผมเห็นแล้วพี่พี่ถ่ายได้หนึ่งอ่ะแล้วพี่แล้วพี่เอาผู้เฒ่าบอกผู้เฒ่าฝรั่งนั่นบอกว่า what ยก
อะไรอะเรา
ทำไมพี่ไม่แว่นล่ะคะ
แล้วเดี๋ยวเขาต้องทำอะไรนะ
บอดี้สแกนบอดี้สแกนครับ
บอดี้สแกน เห็นป่ะไปไปไป body scan ก่อน
ผมจะไม่กับพี่ผมจะไม่บอดี้สแกนกับคุณแล้วพี่
โอ้นั่นแหละเขาเขาเรียกแล้วเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกไปทำอะไรสแกนสแกนอะไป ไปไปเดี๋ยวไปด้วยกันคนละห้องเหรอ
แล้วห้องครับ
คนละห้อง
พี่รออยู่ในนี้เลยครับ
ไหนสวัสดีครับ ทำคนละห้องใช่ไหม เอาไปแล้ววิ่งไปแล้ว ครับครูสวัสดีครับ
ครับผมสอนห้องไหน
ห้องห้องนี้ครับ
อ๋อ
เอาแล้วเด็กเขาจะ body scan แล้วครับตอนนี้ผมก็ต้องมาคุมเด็กเขา body scan อ่ะไหนลอง body scan คืออะไร
แล้วก็เอาถอดเสื้อออก
มันจะเกินเกิน โอ้ไม่มา แตงโม ขยายยายา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ดังแล้วไม่ดังแล้ว
ครับ
เออเจ็บปากเลย
นี่คือการ body scan นะครับ เขาทำทำไมเหรอครับครู
ทำให้เขามีสมาธิ
อ๋อทำให้เขามีสมาธิ
ทำให้มีสมาธิยิ่งตอนบ่ายเนี่ย ร้อนๆซนๆมาเยอะๆนี่แล้วก็จากการที่เขาเรียนมาตลอดตอนเช้านะอาจารย์เราคิดว่าจะทำให้เด็กเขามีความรู้สึกจะเบื่อหรือเปล่านะ
อ๋อ
ก็เลยแค่ทำให้มีสมาธิ
ครับ แค่ทำให้มีสมาธิ จะหลับจริงไหมเนี่ย
หมอคิ้วกลางตาค่ะ หมอคิ้วอย่าให้ นะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลายที่คิ้ว ให้เบาสบายนะคะ หลับลงลึกๆไล่ความรู้สึกของพวกเรามาอยู่ที่จมูก รับรู้ถึงลมหายใจ แผ่วเบาๆ มีความสุข นะคะ หลับลึกๆจากนั้นไล่ความรู้สึกมาที่ริมฝีปาก เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อปาก ผ่อนคลายบริเวณคาง ไล่ความรู้สึก วันนี้ที่คุณมทร มาเร็วหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะให้โอกาส สอนในชั่วโมงนี้เลย
A few moments later.
ก็คุยเป็นหมา
ใจเย็น ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนแป้จะเริ่มเรียนแล้วอันนี้เรารอใครอีกรอปสี่เดี๋ยวปสี่จะมาอยู่ด้วยใช่ไหม
รอปสี่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ไปตัดทิ้ง
คือต้องทำต้องทำแบบเมื่อกี้นี้ทุกวันเลยเหรอ ทุกวันเลย
ไม่หลายครับ
อ๋อ
ทั้งตอนเช้า ตอนเช้า
ตอนเช้าก็ทำตอนบ่ายก็ทำ
ใช่ไหม
ดูไปก่อน
ใช่ไหม
ดูไปก่อนดูไปก่อนเดี๋ยว จะสอนรอปสี่ไหม <laughs> ระวังมันต่อยเอ้ย ระวังมันต่อยนะเอ้ยเอาแล้ว
ครึ่งนะ
หายไปแล้วมันกลัวมันกลัวหายไปแล้ว <laughs> ระหว่างรอปสี่นะครับก็คุยเล่นกับน้องๆเขาไปก่อนใช่ไหม
ไม่ครูจะลงคลิป ยิงยังลูก
ขอขอไปตัดต่อก่อนขอไปตัด
หมอต้องตัดต่อเลยบอกไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องตัดต่อ
ตัดต่อทำไมทำไม
มาเอาเหรอพ่ออย่าเอาไปอวดแม่
ทำไม อ๋อได้ได้ แป้เดี๋ยวเรา
สวนครูชื่อสวนไม้มังหน้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเราเริ่มสอนกันนะไหม
ยังครับเราไปสี่
เราปสี่ก่อน
ปสี่จะเสร็จแล้วครับ
จะเสร็จแล้วใช่ไหม ไปไปเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อีกสองนาทีครับ ผมรู้ครับผมอ่านจิตครูได้ครับ
ตรงไหนตรงไหน ห้องนู้น
เวลาเขาเบอร์รี่จะรู้สึกผมชอบไปแกล้งเขาเคาะประตูตึ้ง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 แล้ววิ่งเพราะเขา
อ๋อ
พี่ประหารตัวจังพี่ประหารตัวจังกันนี้กล้องนั่งตัว
ชอบไปทำก่อน และแต่
เห็นทุกคนแหละเห็นทุกคนแหละจริงเหรอ เอาไปดูดิห้องเราห้องเราจะครบยังห้องเราจะครบยัง
เหลือแค่ปปสี่
อ๋อยัง โอเคนั่นรอเขาก่อนรอเขาก่อนรอเขาก่อน โอเคนั่นเดี๋ยวเรารอสอนกันดีกว่า ตอนนี้ก็รอป สี่ ปล่อยให้พวกพวกป ห้าเขาเล่นกันไปก่อนนะครับ โอเคปล่อยให้พวกเขาเล่นกันไปก่อน <laughs> เจอกันอ่ะเจอกันบอกเจอกันหน่อยเจอกัน
บ๊ายบาย
<laughs> โอเคไปพูดไหน
ครูคนไหนไม่รู้ที่ที่มาเปิดสาวให้ดูใช่ไหมเพียว
ใช่
อ๋อ อีไร อ๋อคุณจอยมีสาวอย่างเยอะ
จริงเหรอ
เออแต่ไปยิ้มนะ
คุณจ้อมีสาวเยอะ
ใครเยี่ยมใครเยี่ยมใครเยี่ยมเห็นยัง
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยมมาถ่ายกันเยี่ยมเลย
ไม่ดีเด้อเอาโทรศัพท์กูมาเล่น
บอลจะไปยุ่งเพื่อเขา
พี่ดูดูนะ
อ่าไหนลองพูดพูดต่อหน้ากล้องเดี๋ยวนี้
เอ้ยเราอยากไปดูตู
อ่ะ
เมื่อไหร่ประยุทธ์จะลาออก
ถ้าจะเรียนแล้วเราเป็นหมอ ไปไปดูหน้าต่อไปก่อน
ถ่ายแต่พูด
โอ๊ยโอ๊ย
รู้สึกยังไงกับโรงเรียนบ้านหัวเวียงเหนือครับ
ไม่ต้องลองขุด
สนุกดีนะสนุกดี เอาแล้วตอนนี้ก็สอนเสร็จแล้วนะครับ
ครูครูอยู่นี่ครูเอาเอาปากกาไปให้ครูเขาหยิบใส่กระเป๋าครูตัวเองนะครับ
ว่าไง <laughs> ก็ฝากครูฝากครูไว้แจกไง
ลงทุนตัวเองครับ
แจกที่ไหนกันข้าไม่เห็นแจกหน่อย
อ้าวครูไม่แจกเหรอ
เข้ากล้องทุกคน
ครูไม่แจกเหรอ
เข้ากล้องทุกคน
อ่ะอ่ะ
มันอัจฉริยะ
ผมต้มได้แล้ว
ต้มได้แล้วเก่งมากพอดีเมื่อกี้นี้เพิ่งแจกปากกาไป ครับผมเพราะว่าเด็กๆเขาชอบแย่งปากกากันผมก็เลยซื้อปากกามาแจก
แล้วล่ะ
ใช่ไหม ชอบแย่งปากกากัน
ไม่ครับอยากได้ขนมมากกว่าปากกาครับ
อยากได้ขนมมากกว่าปากกา
ใช
แม่น
อันไหน่ บอกคนที่จะมาสอนคิวต่อไปอยากได้อะไรนะ
พี่ออย
<laughs>
พี่ออย พี่ออยมอยอยากมาสอนภาคหน้า
อยากให้มาสอนข้ามหน้า ไม่ได้มันเป็นคิวมันเป็นคิวเป็นคิวเป็นคิวไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าพี่ออยไม่มาแล้วผมจะปีนหอไปต่อยหน้าคนที่บอกเลย
<laughs>
โอ้ตัดต่อคลิปภายในวันนี้
ไหน
แล้วก็ลงวันพรุ่งนี้
ลงมัน
พี่ออยผมถ่าย
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถ่ายเอง ดูอาจารย์ดูครูเขากวาดพื้นไปช่วยครู
อยากช่วย อยากช่วย
เดี๋ยว
<laughs>
ไอ้ใครไม่อยากอันนี้รู้เรื่องไม่มีคุณภาพ
โอเคนะถ้าถ้าปากกาหมดก็มาขอที่ครูได้ว่าพี่ซื้อให้มาเป็นกล่องเลย
เดี๋ยวไป
ครูเขารับปากแล้วเดี๋ยวเอาให้ ตอนนี้ก็สอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะมาดูเพื่อนห้องข้างๆกันว่า เขาเป็นยังไงนะฮะเหมือนกับว่าเด็กๆเขาอยากให้เพื่อนเต้นมั้ง เดี๋ยวเราก็มาดูกัน ใช่ไหม มาดูกันว่าเพื่อนจะเต้นยังไงมาเข้ากล้องดีๆ
ไม่เข้าโห
ทำไมไม่เข้าอ่ะ
อยากเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูพี่เขาเต้นกันนะไหม จริงๆพี่เขาจะเต้นแล้วเนี่ยเราไปดูเปล่า เออไป ลงมาลงมาเนี่ยใคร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 เห็นไม่ได้เห็นมา
เอพายิ้มเออ เอพายิ้ม
โดนลงเอา YouTube แน่ใช่ไหม โดนลงเอา YouTube แน่นอน อาทิตย์หน้าเดี๋ยวครูคนใหม่จะมาสอน
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาอ่ะทำไมทำไมไม่เอา ทำไมไม่เอา
ผมอยากเล่นกับครูอ่ะ
ไปโอเคกลับบ้าน
ห้ามหยุดคลิปที่จนกว่าจะขึ้นรถ
จะกลับแล้ว
เดี๋ยวผม
จะไปเรียนแล้วจะไปเรียนแล้วฮะ
กด จะกลับบ้านด้วย
เอาผมนึกว่าเป็นรีโมทสิ
ไม่ได้จะไปเรียนแล้ว
ขอดูในรถ
ของครูสามหลักครับ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นินจา นินจา
ไปเรียนกันนะไปเรียนกันนะบ๊ายบาย
เปิดแอร์ด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยกระจกร้อนจัง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ว้าวไม่มีปุ่มอะไรเลย
บ๊ายบายครับ
ไม่มี
ข้าวขอขึ้นรถขึ้นรถด้วย
พอแล้วพอแล้ว
เอไม่เย็นเลยครู
เดี๋ยวมันค่อยๆเย็นมันจอดตากแดดไง
ใช่ใช่ใช่
ไปก่อนนะครูไปเรียนก่อนนะ
บ๊ายบายครับ
ปิดเลยปิดหน้าต่างให้
ไปเรียนก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
<laughs> โอเค ลดแอร์ก่อน โอเคสอนเสร็จแล้วนะครับก็ ตอนนี้ผมเจ็บเอวมากเลย <laughs> เพราะว่าเด็กๆให้อุ้ม แล้วก็ ก็สอนเสร็จแล้วเป็นวันสุดท้ายที่สนุกสนานนะครับที่จะได้มาสอนในโรงเรียนนี้เนาะ มันเป็นรายวิชาที่ผมจะได้มาสอนแค่สองวันเท่านั้นเองมันมันสั้นนะได้รู้จักเด็กๆทุกคนแล้วเด็กๆเขาอยากเรียนด้วยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปเรียนต่อตอนบ่ายสามนะกำลังจะไปเรียนละเพราะตอนนี้ร้อนแล้วแล้วเหงื่อออกแบบสุดยอดมากเลยอะ โอเคครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยเนาะกดแชร์ด้วยเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะกลับมาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ